เดี๋ยวเสียงเซตให้นะว่าทำไม อ่ะเดี๋ยวเสียงผมเซตให้ว่าทำไมมันดังข้างเดียวระหว่างนี้ก็รบกวนนะฮะเริ่มเกมแล้วก็ยิงผมด้วยนะครับ ตามสไตล์ตามเหมือนเดิมนะ แป๊บหนึ่งเนาะ ยิงผมด้วยนะ ระหว่างที่ผมปล่อยเข้าบ้านยิงผมนะขอไปเข้ารูปก่อนนะระหว่างนี้แป๊บหนึ่ง สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค มา ตายแล้วโอ้ยอุ้ยไปเต็มตีนเอ้ยโทษนะฮะ ไอ stream แป๊บนึงฮะ stream มันหลุดกล้องโอเค อ่ะ ก็ ทีมซ้ายเนี่ยมีอาร์ตี้2ทีมขวามีอาร์ตี้1นะ light tank ขวา3เขียว2แล้ว heavy tank สีเขียวมากกว่านะฮะไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรแต่เกมเริ่มขึ้นไปแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันครับกับฉากนี้ครับฉากเมืองครับ ก็จุดยุทธศาสตร์อยู่ตรงกลางนะฮะที่มันเป็นทางด้านเหมืองนั่นเองมันเป็นเหมืองครับฉากนี้นะเป็นเหมืองทองหรือเหมืองเงินเราก็ไม่รู้ครับ เจอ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  นะฮะ เดี๋ยวเซตให้แล้วกันนะเสียงดังข้างเดียวเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะ ผมเคยทำได้ผมลืมไปแล้วและตรงนี้ครับเบอร์เซอร์คิลไลกับพระจรโดนลุมอยู่ครับ นี่ฮะดูเหมือนว่าโนเนมจะมาคันเดียวนะแต่ว่าผมว่าเชื่อว่าไม่ใช่คันเดียวแน่ๆแล้วด้านบนตรงนี้ครับมีการบวกกันอยู่นะฮะเรามาดูตรงนี้หน่อยเทเลสโตนะฮะคนนี้ครับ The Lady Mafia ครับอี3กำลังมา1 2 3 4มีบุ๊กมีวิดีโอทีมอนครับมีแบ็กซามูไรมี The Lady Mafia ครับเจอกันทางด้านของ Temple Knight ครับว่าแล้วก็มีคนตายไปแล้ว1คนเป็นทางด้านบุ๊กคิลเลอร์ครับแล้วยุนบินมา MBB ตามมาอีก1คนด้านหลังมีอีก1ตัวครับโอ้แล้วตรงนี้ฮะดูเหมือนว่าจะมาบุกกัน ตรงกับซ้ายของแผนที่แล้วดูเหมือนทีมแดงครับจะลอยมา1ตัวนะอ้อมด้านหลังมาคาจรโดนยิงตายไปอีกแล้วครับนาที34ฮะด้านหลังอ้อมมา1ตัวตรงนี้ทีมสีเขียวบุกด้านกลับขวาทีมสีแดงบุกด้านกลับซ้ายและก็บุกกันต้องมาดูว่าคนนี้ครับพิกซี่ครับอาร์ตี้จะฆ่าได้หรือไม่ฮะ เอาแล้วก็มีการเก็บอีก1ตัวครับเป็นเนวาด้าที่ตายไปตอนนี้ทีมสีเขียวลำบากแล้วครับบัฟวิเลนเซ่ไม่ช่วยอะไรอ่ะคะแนนตกหล่นไปบอกด้วยว่าชื่ออะไรครับไปโพสต์บอกด้วยนะหรือไม่บอกตรงนี้ก็ได้นะว่าชื่ออะไรเดี๋ยวไปดูให้นะว่ามันตกใครไปนะครับรบกวนบอกชื่อด้วยนะ แล้วเอาเลดี้มาเฟียตายไปแล้วครับแล้วดีมอนนะเอาเลดี้มาเฟียเป็นโล่ครับแล้วก็ยิงฆ่าไอแอมไม่ได้ครับ สุดยอดจริงๆฮะจังหวะนี้ด้านหน้ามาอีก3คันครับก็เดดิสนีวาคิลลี่ครับเป็นแก๊งที่32ครับมา3คันครับ ด้านหน้ามีอีก1คันแล้วบูมทีเอสมาด้านบนนะบูมทีเอสนี่เมื่อวานไปแข่งแท็กเอเชียมาสเตอร์มานะครับแล้วก็แพ้ไปนะฮะบูมทีเอสครับน่าจากแคลน RTA นะครับสังกัดทีม MITS ฟุกเฮ้ยตกหล่นไหมเหรอ ฟุก7ดูเหมือนว่าผมจะพิมพ์ชื่อไปแล้วนะเดี๋ยวผมเช็คให้แล้วกันนะฮะมันมีฟุกคิวกับฟุก7อะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวไปดูให้แล้วกันนะแต่ไม่คิดว่านะไม่น่าจะหล่นนะผมจำได้ของผมพิมพ์ชื่ออยู่นะเดี๋ยวผมเช็คให้แล้วกันเนาะอ่ะมาดูกันต่อครับแบ็กซามูไรครับ1122รถถังใหม่นี่ว่านะครับรถถังจีนคันใหม่เพิ่งเข้ามา 8.9 นี่เองนะครับแล้วมีไทย34 3คันยัง ยืนแคปกันอยู่นะยืนค้ำครับเนี่ย1 2 3คันตอนนี้ด้านหน้ามีแค่แบ็กซามูไรคันเดียวครับ112ครับยืนแทงอยู่ฮะโอ้โหลำบากแล้วทีมสีเขียวครับนะ ทีมสีเขียวครับ ชาลีไก่พัทลุงจูบูจูบูมาแล้วครับมีโดแมสมาอีกหนึ่งคันมาช่วยกันนะโดแมสนี่ชื่อเหมือนร้านกาแฟเลยแต่ร้านกาแฟมันชื่อแมสโซ่ครับแล้วก็ดอแมสกับแมสโซ่มันเหมือนกันตรงไหนวะ ผมก็แผกเหมือนกันเนาะอ่ะ ตอนนี้ทีมสีเขียวลำบากแล้วครับโอ้ยบัฟฟิเลนเซ่ไม่ช่วยอะไรเลยครับบัฟฟิเลนเซ่โจมตีแรงขึ้นอีก50 เปอร์นะฮะ ตึงกระจายอิท3อะไรฮะอิท3ลือลือโท ลืออะไรเนี่ยอ่านไม่ออกครับ ลือสระโอลือสาอะไรนะ AK ใครเหรอฝั่งนู้นปะ23ฝั่งนู้นใครล่ะนี่มีเลย อ้าวแล้วโดนยิงตายไปแล้วครับ 23ฝั่งนู้นใครอ๋อเซียนนะจ๊ะเหรอ เขาอาจจะไปเข้าห้องน้ำก็ได้นะ <coughs> ฮันเนียยูริมาแล้วครับเจอกับแบ็กซามูไรเมื่อวานให้น้องคนหนึ่งนะครับให้สุกินะอ่านชื่อเขาอ่านเป็นฮันยายูรินะเขาก็ไม่ได้อ่านว่าเป็นฮันเนียวนะเขายังถามผมว่ามันอ่านว่าฮันเนียวอย่างไรมันเป็นการวรรคคำครับนะมันเป็น HA อ่านว่าฮาแล้วก็ NYA อ่านว่าเนียวนะ แต่ถ้าเกิดอ่านรวมๆกันเป็นฮันยายูริก็อ่านได้นะอยู่ที่การวรรคประโยคครับตามนั้นแหละนะฮะเดี๋ยววันนี้เจอสกิได้ครับกับแทงเอเชียมาสเตอร์ฮะแล้วตอนนี้สถานการณ์กลับมาครับทางด้านทีมสีเขียวครับกลับมาแล้วครับเสมอกันแล้วครับหลังจากเป็นต่ออยู่ตั้งแต่เป็นรองตอนแรกฮะแล้วตอนนี้วูดดี้ลุมยิงอยู่แล้วก็เป็นต่อแล้วครับโอ้โหนี่ครับทีมสีเขียวกลับมาทันครับกลับมาได้ครับต้องชมคนนี้เลยครับนิซึซาวะครับ M4 M43 ครับเก็บไปได้ครับ2ศพครับ นี่ครับเมื่อวันก่อนเอา T34 มาเงือบมากนะเขาต้องเล่นคันนี้อาร์ตี้ฮะนิซึซาวะนี่เลยอาร์ตี้แมนนะอย่าไปเล่น heavy tank เลยนะครับอย่าไปเล่น heavy tank เลยแล้วชาลีไก่พัทลุงลูกทองนะวันนี้แกไป4ศพแล้ว พี่แกใช้ลูกทองเลยเหรอไหนไหน ยิงโชว์หน่อยพี่ นะพี่ไก่พัทลุงอยากเห็นว่าลูกทองยิงหรือเปล่ายิงโชว์หน่อย แล้วก็เอฮอนโดนลุมอยู่ครับแบ็กซามูไรอ้าวเหลือ2คันครับเหลือเลซาดอนกับเซียนนะจ๊ะครับนะฮะลำบากแล้วโดนพลิกเกมกลับมาได้นะทีมสีเขียวครับ นะฮะ ดูเหมือนว่าจะมีผู้เล่นหลุดไป1คนนะฮะนี่ฮะเซียนนะจ้านี่ฮะ ไหนไหนดูลูกทองหน่อยดิ ไหนไหนชาลีไก่พัทลุงโชว์ลูกทองหน่อยดิ อยากเห็นเส้นอยากเห็นสายอ่ะนะพี่โชว์ลูกทองหน่อยพี่ นี่ฮะ เอาเลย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 ลูกทองลูกทองยิงยิงลูกทองลูกทองเอ้ยไม่ใช่ลูกทองนี่หว่าลูกทองมันต้องเส้นต้องยาวกว่านี้ไม่ใช่เหรอโอ้เอ้า นะใช่ปะ ไม่ใช่ลูกทองวันนี้พี่ไม่เอาลูกทองมาไม่ใจเลยอ่ะจบแล้วนะครับตรงนี้นะฮะ ก็ อุ้ยเก็บไป5เลยกี้ใครวะ เนี่ยดูอ่ะรู้ชื่อก่อนนะ โอ้โหแบ็กซามูไรเก็บไป5ศพเดี๋ยวขออนุญาตโพสต์รูปก่อนนะ ไอ้ปริ้นรูปก่อนนะ